พระครูผู้นำสงฆ์สบบงนี้ พิสารทำหน้าที่งานมากหลาย ศิลปะมีศาสตร์ศิลป์อยู่คู่กาย กิจสมหมายทุกอย่างดังตั้งใจ หากจะถามหา พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในเขตภูซางและเชียงคำนี้แล้ว พระครูพิสารศิลปกิจ นับว่าเป็นพระเถระที่มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสรูปหนึ่ง ที่ใครได้เห็นก็ประทับใจ ได้เข้าใกล้ก็อุ่นจิต ได้ใกล้ชิดก็สุขใส เพราะท่าน มีรูปร่างที่มีจุดเด่นกว่าพระสงฆ์รูปอื่น เช่นนี้จึงทำให้ท่าน ได้เปลี่ยนวิกฤตร่างกายให้สลายวางอัตตา ยึดจิตดวงหนึ่งเอกาเป็นหลักภาวนานำทาง ส่องแสงสว่างในร่มผ้ากาสาวพัส จนท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทาน ราชทินานามที่ พระครูพิสารศิลปกิจ แปลว่าภิกษุผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีศาสตร์และศีลอย่างไพศาล โดยคุณลักษณะที่ท่านเป็นพระสงฆ์ ขยันสวดมนต์ สนใจศึกษา ภาวนาปฏิบัติฝึกหัดเทศนาโปรดศรัทธาญาติโยม ที่ว่าขยันสวดมนต์นั้น เพราะชีวิตของสมณะเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์เป็นรากฐาน สนใจศึกษา ท่านพระครู ไม่ย่อท้อต่อการศึกษา ปริญญาโทที่ได้มา หลักสูตรอบรมที่ท่านผ่าน ได้ชื่อว่า มีการศึกษาในสายเลือดไม่เหือดแห้งจากอุดมการณ์การศึกษา ภาวนาปฏิบัติ ถือเป็นกิจวัตรสำคัญเพราะการสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากิน ทุกลมหายใจของสมณะ คือไม่ละการภาวนา หัวใจของศาสนา คือภาวนาเป็นประจำ ความรู้ในกิจที่ทำคำที่สั่งสอนศึกษาทุกขั้นตอน ไม่ย่อหย่อนการปฏิบัติจึงก่อให้เกิดความรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งในศาสนา แล้วนำมาโปรดคณะศรัทธาอย่างชัดเจน ท่านจึงเด่นสมตำราชทินานามว่าพิสารศิลปกิจอย่างสมเกียรติ วันนี้ แม้พระครูพิสารศิลปกิจจะละสังขารไปแล้ว แต่เกียรติคุณยังปรากฏ เกียรติยศยังถูกกล่าวขานตำนานยังถูกจารึก ถึงท่านตาย ก็ตายแต่เพียงร่างกาย แต่ผลงานและความดีของท่านไม่เคยตาย เพราะคุณธรรมท่านได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต โดยมีความไม่ประมาทเป็นฐาน ตั้งมั่นในศีล ยินดีในภาวนาพัฒนาปัญญารอบด้าน ท่านจึงได้เป็นพระดีสีแผ่นดิน ที่ใครได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็เป็นบุญตัว อย่างรักเคารพและบูชา ในใจของคณะศรัทธา ตราบเท่านาน พระครูพิสารศิลปกิจ ตลอดชีวิตอุทิศกายให้ศาสนา บูชาธรรมคำสอนองค์ศาสดา จวดจนกว่าชีวามาวายปราณ เผยแผ่ธรรมล้ำค่าศาสนาพุทธ งามผ่องผุดวิถีธรรมนำสืบสาร เป็นพระเด่นวาทะประสานงาน กิจทุกด้านครบครันท่านจัดให้ มาวันนี้ไม่มีท่านอีกแล้ว เหมือนดวงแก้วแตกดับลับสลาย เสียงได้ยินตาเห็นเป็นรูปกาย ท่านจากไปไม่กลับดับชีวิน ขอวิญญาณของท่านพลันไปสู่ พระนิพพานอยู่คู่องค์มุนิน สงบสุขสว่างใส ในกายินณแดนถิ่นอมตะณฤพานเทิน